สวัสดีค่ะ หมออยู่ที่นิทรรศการรอนะคะ เป็นนิทรรศการเดือน มกราคมนะคะของที่ River City นะคะ พูดบทบาทของเสือและบทบาทของการให้กำลังใจเสือสังคม โควิดนะคะก็อยากให้ทุกท่านมาชมกัน แต่ก่อนที่เราจะพาชมนั้นนะคะจะมาขอเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการรักษาสายตาค่ะ วิธี Femtosecond laser เลสิกนะคะว่าเวลาเราทำ femtosecond laser เลสิกนั้น ข้อควรระวังหลังจากวันแรกจนถึงเจ็ดวันนั้นเราจะมีอาการแตกต่างจากวิธีอื่นอย่างไรนะคะเรียนให้ทราบเลยนะคะว่า femtosecond laser เลสิกอะค่ะหลังทำจะต้องนอนเยอะๆทันทีเลยนะกลับบ้านไปนอนเลยเพราะว่าพอหมดฤทธิ์ยาชาเราจะมีความระคายเคืองมาก เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมนะ น้ำตามันไหลเยอะเหลือเกินนะคะทุกคนเนี่ยก็มักจะโทรมาปรึกษาและที่สำคัญก็คือว่าบางคนตกใจว่าทำไมน้ำตาถึงไหลเยอะขนาดนี้นะ การที่เราเป็นคนนอนเก่งช่วยได้ค่ะพอเรานอนเก่งแล้วก็ได้พักนะคะทุกพักที่ตื่นเราก็จะดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยว่าหลังทำ femtosecond laser เลสิกคืนแรกให้นอนนะคะในวันแรกที่เรามาตรวจนั้นนะคะเราจะเริ่มมองเห็นแล้วนะคะอย่างสบายๆเลยแล้วก็ เราก็จะเริ่มที่จะดูว่ามีการอักเสบไหมแผลเป็นยังไง ถ้าไม่อักเสบแผลโอเคเราก็จะให้หยอดยาแก้อักเสบวันละสี่ครั้งน้ำตาเทียมทุกหนึ่งชั่วโมงจนเรียบร้อยนะคะพอครบหนึ่งสัปดาห์ ถ้าไม่มีการติดเชื้อใดๆยาแก้อักเสบจะถูก ไม่ต้องหยอดแล้วต่อไปนะคะก็จะเหลือแต่น้ำตาเทียมเพียงอย่างเดียว และเราจะเริ่มดูค่าสายตาตอนหนึ่งเดือนค่ะ ตอนหนึ่งเดือนเมื่อดูค่าสายตาเรียบร้อยนะคะตานิ่งก็อีกทีก็คือสามเดือนนะและนี่ก็คือเรื่องราวการดูแลตัวเองสำหรับ femtosecond laser เลสิกไม่ยากเลยใช่ไหมคะทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ